สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟิสิกส์จำเป็นเนาะในช่วงโควิดเหมือนเดิมคราวที่เรียนเรื่องไป โฟตอน คราวนี้จะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ควอนตัม ปรากฏการณ์ควอนตัมก็คือนะครับเขา ไอ้นักวิทยาศาสตร์สองคนเนี่ยคอมตันดีบาย ยิงรังสี X ให้มันชนกับแท่งกาไฟ ชน ทดลองเพื่อทดลองนะว่ารังสี X มันจะ มีปฏิกิริยายังไงกับแท่งอันเนี้ยพอปรากฏว่าพอชนเว้ย มันมีอิเล็กตรอนบางส่วนกระเจิง แล้วโฟตอน บางส่วนกระเจิง ออกมา ซึ่งการชนเนี่ยมันจะเข้าไปในเรื่องอะไร โมเมนตัม นะแค่นี้เอง เขาก็เลยเอาสูตรโมเมนตัมมาคำนวณในการหาความยาวคลื่นของ รังสีที่มันกระเจิงออกมาเนี่ย ว่าเขาให้ความยาวคลื่นเท่าไหร่ เนาะถ้าเรารู้ความยาวคลื่นเราก็สามารถหาพลังงานมันได้ถูกไหมครับ อันที่นี้มาดูสูตรตรงนี้ ทฤษฎีเขาต้องการสื่อแค่นี้ ถ้าอยากรู้มากก็มากกว่านี้ลองไปอ่านเองดู มันก็ไม่ประมาณนี้แหละที่ครูอธิบายให้ฟัง อ่ะทีนี้มาดู p เท่ากับ m คูณ v v ในที่นี้พูดถึงความเร็วแสงเขาเลยเปลี่ยนเป็น c เห็นไหม ก็พิสูจน์มาแหละปั๊บปั๊บเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจนได้เป็น2สูตรสุดท้ายนี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย เราใช้แค่2สูตรนี้พอ นะครับ ส่วนสูตรอีกหน้าหนึ่ง ไม่ต้องใช้ นะครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ได้ใช้เลย แค่นั้นเอง เรื่องนี้ มันเป็นความยาวคลื่นของเดอบรอยนะ ถ้าพูดของ เนี่ยเสียความยาวคลื่น มันคือความยาวคลื่นของคนเนี้ย เดอบรอย ถ้าโจทย์ทำหาความยาวคลื่นธรรมดาก็ใช้สูตรธรรมดาแหละ แต่ถ้าพูดถึง เดอบรอยความยาวคลื่นของเดอบรอยก็ใช้สูตรนี้ครับ เพราะว่ามันมีหลายสูตรที่มีความยาวคลื่นเห็นไหม สูตรเนี้ยก็มีไอ้สูตรเนี้ย แต่เนี่ยถ้าพูดถึงของเดอบรอยก็ใช้สูตรเนี่ยสองสูตรนี้แหละในการคำนวณหา มาดู โจทย์กันดีกว่า 49 รถยนต์คันหนึ่งมีมวล 1,000 กิโลกรัมแล่นด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาอีกแล้ว แม่งต้องได้เปลี่ยนหน่วยแน่เลย ถ้าคิดว่ารถยนต์คันนี้เป็นคลื่นจะมีความยาวคลื่นเดอบรอยกี่เมตร หาความยาวคลื่นเดอบรอยแลมด้า มีมวล m มี v ใช้สูตรไหน 1 หรือ 2 ใช้สูตรที่ 1 โอเค สูตรที่ 1 ง่ายเลย เขาเขียนซะแลมด้าเท่ากับอะไรนะเมื่อกี้ h ส่วนด้วย m คูณ v ก็แทนค่าสมการธรรมดาครับแต่ทีนี้อ่ะเราแทนไปก่อน h คือค่าคงที่ 6.6 คูณ 10 กำลังลบ34 เห็นไหมบางทีเขาไม่ได้ให้มานะ แต่เราต้องรู้เองนะครับ หารด้วยมวล มวลคือ 1,000 แต่ทีนี้คูณกับ v v มันเป็น 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีทำยังไง ก็มาดูกิโลเมตรเนี่ย คูณ 1,000 ชั่วโมงต้องเปลี่ยนให้เป็นวินาที 1 ชั่วโมงมีกี่วิครับ 3,600 ตัดซะ ตัด ตัด 36 1 เป็น 36 36 2 เป็น 72 2 คูณ 10 ได้ 20 เมตรต่อวิ ก็แสดงว่าเอามาคูณกับเท่าไหร่ 20 ปั๊บปั๊บคณิตคิดเร็ว บุ๊บบุ๊บบุ๊บก็จะได้ประมาณ 3 จุด เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้ประมาณ 0.00033 คูณ 10 กำลังลบ 34 มาดูช้อยซิมีไหม ไม่มีก็ต้องเลื่อนจุด เลื่อนไปกี่จุด อ่ะ เลื่อนตามช้อยแล้วกันเนาะ คิดง่ายๆ อ่ะ 3.3 เลื่อนไปกี่จุด อันแรกก่อนแล้วกัน 1 2 3 4 เลื่อนไป 4 ก็ต้องเป็น 3.3 คูณ 10 กำลังลบ 38 แต่ถ้ามันเป็น 0.33 ล่ะ ลองเลื่อนดู 1 2 3 ก็เป็นแค่ลบ 37 ถูกไหม ไม่ถูก แสดงว่าตอบข้อ 2 เนาะ แค่นั้นแหละ เลื่อนจุดง่ายๆ ครูว่าเราน่าจะรู้กันนะครับ ตอบข้อ 2 โอเค ข้อที่เหลือทำเองเหรอ ถูกต้อง ไม่ต้องห่วง ทำเองแน่นอน มึงอย่าคิดหวัง <laughs> ข้อที่ทำนะครับ 50 ไม่ต้องแล้วกัน ทำข้อ 51 นะ 51 ข้อเดียว ข้อเดียว ข้อเดียวเที่ยวรอบโลก โอเคนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน ก็ทักมาถามได้เด้อ ยินดีตอบตลอดเวลา เห็นเดี๋ยวตอบเองนะครับ ทักมาได้เลย 24 ชั่วโมง ขอบคุณชีตการเรียนการสอนดีๆจากเพกนาย ถ้าใครอยากได้ชีตทักครูมาเด้อ เดี๋ยวครูส่งให้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว เหลืออีกเรื่องหนึ่งมั้ง อีกเรื่องเดียว โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บๆ